สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ แกงอ่อมเครื่องในไก่สมุนไพรนะคะเพื่อนๆ เอ่อก็มีเครื่องในไก่นะคะ มีเครื่องในไก่นะคะ แล้วก็จะมีผักขึ้นช่ายนะคะอันนี้คือเป็นลำต้นเขานะคะอันนี้คือเป็นใบนะคะเพื่อนแล้วก็จะมีเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงก็เย็นนี้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเป็นข่านะคะเพื่อนๆอันนี้คือข่านะคะ ก็มีข้าวเบื่อมีพริกนะคะ มีตะไคร้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีข่าแห้งนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะใส่ข่าแห้งลงไปนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ใส่ ที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือใบ ใบขึ้นช่ายนะคะ ใบขึ้นช่าย แล้วก็ต้นหอมนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดใช้กล้องอันใหม่ถ่ายนะคะ ก็ยังไม่ไม่ไม่คุ้นมือนะคะเพื่อนยังไม่ชินนะคะ เป็นเครื่องในไก่นะคะ เครื่องในไก่แล้วก็จะมีตับนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายนิดก็จะไปหั่นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆต้นหอมนะคะ ดอกหอมนะคะเพื่อนๆ ยายนิดก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะใส่เครื่องเครื่องในลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ เอ่อเครื่องในไก่เยนิดเอาไปล้างน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆล้างน้ำเกลือแล้วก็แช่น้ำน้ำส้มสายชูนะคะ นี่นี่ก็จะใส่ลงไปเลย มันแข็งนะคะเพื่อนๆก็จะใส่ลงไปเลย เราก็จะยังไม่คนนะคะ เดี๋ยวเยนิดจะเติมน้ำลงไปนะคะเพื่อนๆ เยนิดจะใส่ผักขึ้นช่ายลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ใบมันลงไปนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ต้นหอมตามลงไปค่ะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน ผักเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศทีหลังค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เพื่อความเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่อยากให้น้ำแกงเป็นเป็นสีขุ่นๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือตับนะคะยิ่งใส่ตับลงไปมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ คือต้องเอาตับหรือว่าเครื่องในไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปลวกให้ให้เกือบเกือบสุกนะคะ แล้วเขาก็จะไม่เป็นสีแบบนี้นะคะ น้ำน้ำแกงจะใสนะคะ อันนี้ยานิดไม่ได้ลวกนะคะยานิดล้างกับน้ำส้มสายชูเฉยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้น้ำแกงใสก็ให้ให้เอาไปลวกให้สุกก่อนนะคะ เครื่องในไก่นะคะ น้ำแกงก็จะใสสวยนะคะเพื่อนๆแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจนนี่ก็จะมาตักใส่จานนะคะ ผักผักทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แกงนานมันก็จะหดตัวนะคะ เครื่องในก็จะหดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ผักนะคะ ผักผักทั้งนั้นขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ แกงอ่อมเครื่องในใบขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆ ผักสมุนไพรนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ยังเหลือเต็มหม้อเลย ในหม้อก็เหลือนะคะเพื่อนๆ